ไป
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพอดีวันนี้ผมอยู่กับน้องบ๊อบบี้นะครับ
สวัสดีครับผม เจ้าพาผมไปเซนบ่เนี่ย
ไปหาเลาะ
ข่อยมาหาเจ้าข่อยสิอยู่SABANGBINเนี่ย
เออจังว่าอยู่
ข่อยบ่ได้สิไปหม้องอื่นเนี่ย
จังอยู่เดี๋ยวไปหาเลาะกันเดี๋ยวจังคุยกันไปทาง
ตาย พาข่อยไปเซนอีกเนาะบ่เนี่ย
เขาไงเขาเก่าได้เนาะไม่ได้อ้อมไกลเด้
ตะกี้มามันอ้อมพุ่นเนาะ
แม่
ว่ามันนั่น สิไปยามเบ็ดบ่มาตะกี้ <laughs> รอพุ่นอ่ะอ้อมพุ่นบ่นี่อันจับ GPS มา GPS ก็บอกว่าถึกเด้
เออ
อัน GPS เจ้าตะกี้SABANGBIN สตูดิโอนี่พุ่นน่ะอยู่บ้านนั่นหมู่บ้านเก่าพุ่นน่ะแม่น
พูดแล้ว น้องกลางหมดแล้วเออ บ่มีเฮ็ดอย่างแน่เลยนี่
ซุมื้อนี้บ่ครับ
อยู่บ้านเออ
บ่เฮ็ดหยังอะนั่งเล่นอยู่ซื่อแล้วครับคร้านเฮ็ด
ถุย
อยู่เอาอยู่บ้านก็อยู่บ้านนะเนาะเวลาเฮ็ดงานก็จังเฮ็ดงานเด้
บ่ หน้าที่การงานตอนนี้เฮ็ดอีหยังแหน่คืออะไรว่าไปเป็นครูเป็นหยัง
อ๋อก็เฮ็ด ครับไปสอนเด็กน้อยนี่ครับอยู่เรือนก็ เฮ็ด เพลงเฮ็ดหยังนี่ได้
เออสิสอนเด็กน้อยล่ะเขาบ่ให้ไปสอนพ่อดอก เฮ็ดของอัดนำมันบ่
แม่นครับเฮ็ดห้องอัดเฮ็ดเพลง
เออว่ะ ได้ อัดเพลงอัดหยังให้นักร้องให้ผู้ใดบ่หรือจังได
ส่วนมากก็เฮ็ดอัดไลน์ดนตรีให้ศิลปินนะครับหลักๆก็เฮ็ดให้เต้ยอภิวัฒน์ไปจั่งซี้นะครับ
อ๋อ ร้องเพลงงัดทางงัดติบ่
บ่อันนั้นเต้ยคนละเต้ยเต้ยอธิบดินทร์ตัวละ
เอาติ อ๋อน้องเต้ยของครูเต้ยนี่บ่
แม่นครับครูเต้ยครับ
ครูเต้ยอภิวัฒน์นี่เนาะเพลงไหนแน่เพลงไหนแน่
ส่วนมาก ส่งไลน์ ล่าสุดนี่ก็เพลงยังคิดถึงเขาใช่ไหม
อ๋อยังคิดถึงใช่ไหม
featuring กับพี่ ก๊อฟ Fucking Hero ฉันยังรักเธอ
อ๋อ เอ๊ะ
โอ้ยน้อ
ฉันจังรักเธอนี่ก็แม่น
แม่นครับเรียบเรียงครับแม่นครับ
โอ้ยน้องก็แม่น โอ
โอ้ยน้อ
้ มันพันล้านแล้วบ่เนี่ย
รวมแล้วก็สิ
ยอดวิวอ่ะ
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โธ่
พันล้านวิว
เอาทั้งพิณทั้งแคนเลยบ่
แม่นครับค่าโต1,000 บาท
ค่าตัวพันบ่
<laughs> พอเรียน
เอา
โอ้เรียน
คือแพงเหรอวะ
ไปเรียน
เอาดิไปใส่เนี่ย
ไอ้ตัว
เอาเดี๋
ผมนี่ต้องเป็นผู้ถามไอ้นี่สิไปเซเนี่ย
ยวไป
ถามผมว่าหาบ่แม่น
เดี๋ยวเขาไปหาหลอกกินน้ำเพื่อนหลอกกินน้ำพวกนี้มันก็อิ่มหรอกอยู่โควิด
ทำท่าแบบพาน้องไปแนะนำมันบ่แล้วก็เฮาไปรอกินของเขามันบ่
แม่นครับพ่อน้องเนี่ย แม่นนั่นล่ะ
เออว่ะคือ
เฮ็ดดูนี่ว่ะเฮ็ดดูนี่ว่ะ
เขาทายอยู่เลย บ่เคยเฮ็ดแต่ตอนอาจจะมีประสบการณ์ซื่อ
<laughs> พอดีนัดกับมวยว่าที่ไป กินปลากินหยังกันเดี๋ยวเขาไปสำรวจไป survey มันก่อน แต่ก่อนที่ survey เขา
เขาต้องกินเขาต้องกินเนื้อกัน
เติมกันวะ เออ เขาต้องเติมกัน เติมน้ำมันก่อนมันดังปึ้งมาหันนี่
โอ้ดิ
มาลงมา
เอาบ้านผู้ใดนะครับ
เพื่อน
บ่
รอกินน้ำพุนี่กับหม่อมโควิดของเขามา มื้อนี้สิพามาแนะนำร้าน JN
อาหารตามสั่งบ่
ยำรสแซ่บ แมนก็คู่กันเขาต้องบอกว่ามันแซ่บดินี่มันจะแซ่บตรงนั้นพี่
นั่นบ่ครับ <laughs> สวัสดีครับ
น้อง
เอาเศษมันมีการมาเดี๋ยวเฟรมตามมากเลย
เพิ่นขี่เลยไปที่วัดโทษมั้งเนี่ย
ขี่เลยไปใส่
เลยไปวัดท่าน
โอ้
เดี๋ยวเขามากินยำแซ่บเพิ่นว่ามันดีแซ่บคือยังซื้อร้านบ่
อืม นั่งก่อน
มีอย่างแน่นะ มีอะไรบ้าง มาละ
ไหน บอกนั่นแอบค้างก็ได้
บอกเพิ่นจอดใส่ล่ะจอดแอบข้างกันล่ะ ถ้าอยู่จอดแบบนี้แต่ถ้าจอดแบบตัดหน้าเลยเนี่ยแบบเปิดอนาคตออกเลยเขา
ไม่ อันเนี้ยรีวิวเอาวางไว้ก่อนอันนี้แม่ค้าเขาตั้งไว้ยังซี่
บอกมัน ตั้งไว้
ไม่เรียกลูกค้า
มันตั้งไว้ลูกค้าหรือเรียกลูกค้าวะ
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้า
อันนี้ก็เลยเจ็บไม่จำ ทำยังไง
เออเหรอ
ต้องพลิกไปพร้อมแล้วเว้ย
ไม่แอนปิดเช้าแต่ว่าขายบ่าย
แอนเพิ่งเปิดเมื่อกี้อะไร
ก็นั่นแหละ นั่นแหละแล้วทีเนี้ย
ว่ามากูบอกว่าปิดร้าน
มื้อเช้านี่ลูกค้ามาลูกค้าก็สิบอกว่าแอนบ่ขายแล้ว
ไม่ทางพี่ไม่ทางพี่
เอาเหรอเออบัตรบ่เคยมีค่ะ
แอนเพิ่งเปิดร้านเมื่อกี้อะไรแอนก็จะ
เออ
จบ
ไม่ใช่ปิดมันบ่มีลูกค้าหรอกเพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นมาแล้วว่าแอนปิดร้านตอนบ่ายเพิ่นก็บ่มาแล้ว
นี่เฮา แมน เพิ่นซาดเหมือนแล้ว
แม่นค่ะ
บักเขียมนี่เนาต้องใส่ถุง
วางสั่น
เป็นคนมีอำนาจ
เอาป่ะนี่
คนมีอำนาจเฮาสั่งปิดร้านเลย
สั่งปิดร้าน
บ่เลี้ยงเรากู
อืมโอ้อยู่บ้านเปรมเราว่าแม่น
กินบ่เหมือนจะกลับเด้อ นี่
อ่ะ
วันมาแม่
เดี๋ยว
เอาหยังไปแน่วะ
เร็วๆนี้จะโพสต์เดี๋ยวว่าเฮ้ย
ว่า
กราบเรียนไปยังทุกท่านที่มาเยี่ยมยามผมที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ซื้อแบรนด์ซื้ออะไรมาฝากผมบ้างนะ
เออ
ซื้อแต่เหล้ามา
ซื้อแต่ละมา
นี่ เราเต็มเฮี้ยนอยู่ซื้อแต่เรามาฝากแล้วตับเป็นอย่างอื่นเลยเนี่ย มันกินไหนคืองัวไหนใครดิ ไปหอดเฮี้ยนเขาไปบอกเขาปิดร้านแล้วออกมาเลย เป็นไงน้อง
เจอกันนะ
รายการเข้าไปไหนพาน้องเลาะ เราหอดเฮี้ยนเรากลับบ้าน
ไปว่าเดี๋ยวเขาต้นเขามาถึงคือมาโทรบอกเพิ่นว่าคุณไปSABANGBINแต่ที่แรกแล้วสิเนี่ย
ที่แรกว่าไปพุ่นเพิ่นเลยว่าดิ อยู่บ้านนั่นล่ะมาบ้านเฮาก่อนว่าซั่นสุจิตา
วี
เอิ้นผิดติ
เออบอกนะ
สุจิตา เธอได้เฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้
ตำบักหุ่งจ้า
ซ้ำเนี่ย
แมน
บ่เผาปลาติ
เอาไปดังไฟแม่
ท้อแท้เหลือเกิน บอกดังไฟนี่
ใส่หมองดังอ่ะไปเอาเตามาที่นะ
สอบต.สงเคร่งเครียดทางผู้ไหนเนาะ แต่ว่าคือหกแต่ว่าทางบ้านไหม แต่ว่าหยางงามๆดิหิววะ หิววะ <laughs>
เอาออกตัวมันตัวยัดตะไคร้ใส่
ยินดีต้อนรับน้องๆฝึกประสบการณ์นะครับ
คู่ขา
น้อง น้องกุ๊กกิ๊กก็เป็น แม่ครัวเอาปลาจะให้มันลงสาเด้อ แห้งนั่นพูดไหม มัน
ไปแล้ว
ติดพูดไหมติดเงี้ยนไหม
แตกแล้ว
คู่กับ น้องวัดน้องต้าแล้วน้องตุ๊กตาครับแม่มีดอ้าวปลอดภัยเหรอเว้ยมีดบ่เขาเว้ย
เดี๋ยว คือไม่น้องเขาอย่างซี่เนี่ย
ไอ้แม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งครับอู้เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
ไม่เป็นไรค่ะเหลือ
โอ้เดี๋ยวไอ้ยังเดี๋ยวไอ้โอ้
แค่นี้คือ
คือเฮ็ดจังซี่เหรอ คือเฮ็ดจังซี่เหรอ
ฝึกงาน
ฝึกงานอิหยังคือได้มาครัวปลาจังซี่เนี่ย
ประสบการณ์ชีวิตจริง
โอ้เบิ่งให้น้องเขาเบิ่งน้องเบิ่งไอ้เองไอ้เองครับ
อันนี้คือทำหลอกกล้องหรือทำของจริงคะ
ไอ้เองครับ สุดยอดครับไอ้ทางถามพูดแล้วเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมเบิ่งน้องเองเป็นอยู่ เดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวเบิ่งดูแลน้องให้เองครับ ไอ้ไปนั่งถ่ายพุ่นครับกินเบียร์พุ่นนะไป พุ่นนะ ไป
ดูแลอหย่าง
เอาก็เฮ็ดซอยน้องนี่นะ พุ่นน่ะไปนั่งกินน้ำเพิ่นพุ่นน่ะเดี๋ยว
เฮ็ดอิหยังซอยน้อง
นี่ดิหัวไปนี่ดิ เนี่ย
เขาเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวแล้วผมเบิ่งเองบ่ยากดอกน้องเขาหาบ่มีผู้จับหันจับนี่ซอยเขา
ปาด อันนี้คือเฮ็ดหยังนี่ตำหุ่งบ่
แมน
อย่าว่าตำเพื่อหรือตำหยัง
ตำบักหุ่งอ่ะนั่งแสบตัว
บ่กล้าว่าให้กินเผ็ดมื้ออื่นเลยเด้มื้อรุ่นเลยเด้หึงไหน
มีไม่ขีดบ่ครับ
ฮะ
มีไม่ขีดบ่
ไฟแฉกสา น้องแต้มอยู่ข้างหลังหลังตู้เย็นหลังตู้เย็น เผาสารากูซะเด้อ
ผม เป็นคนดัง
เผาเถียงหน้ากูเด้อเหรอ ไม่ได้นะ
โอ้ยเสียนปานนี้มาเผาหยังให้ บ่เผาได้ซ้ำเถียงนาเผาเฮียนพุ่นเด้
เป่าได้อยู่แต่ว่าเวลาเป่าปุ๊บบ่ได้ยานว่าไฟ แห้งอย่างนี้ยานไฟลามมาปากเขาไปหาปอดเลยนะ
โอ้ มันมีเขี้ยแม่นบ่
ไหล
ก่อนใจเดี๋ยว ก่อน โอ้กับเหมือนแล้วว่ามีแนวกินย่ำว่ากินย่ำ คุณ
คนให้น้ำมัน อาจจะบ่แซ่บปานใดเด้
คือฟังการผงชูรสหน่อย
กะย้อนมันได้ไปกรุงเทพหรือไหม
จากยอดขาย2-3 พันต่อมือ
ต่อมือเงินมา
สู้นี่ 300
ตอนนี้ 30,500
ขี่รถ
3,500
ขี่รถไปเอิ้นอยู่เฮียนมานี่เอิ้นมาตีคักๆเลยเนาะ
เปมบ่บอกนำ
ลงทุนขี่รถไปเอิ้นอยู่เฮียนมาเอิ้นมาตีคักเลยดิ
เออแล้วก็มา
จาก ยอดขายวันละเท่าไหร่นะ
3,000
2-3 พัน
สู้มันนี่ดิ
3,500
3,500คือเขากินวันนี้เขากินแค่เดียวอ่ะ
เออเขากินเดี๋ยว
ได้แต่ขาจวนนะ
เพิ่นว่าจังไดก่อนไม่งั้นน่ะมันมาสั่งรอบสองได้ป่ะติ
เออ
มันได้หน่อยอ่ะ
ก็ต้องใส่
โอ้โหน้ำมือ
ของเขากินแล้วเขายอมหมดบ้านก้าวขานกันบ้านทั่วบ้านทั่วเมือง
แม่น
อันนี้เขากินเงียบกิ๊บ
อย่าไปอีกเด้อสู
พี่น้องเจ้าของ บ่กล้าตีอย่ามันเขียด
แต่อยู่เฮียนก็เปิดร้านให้กันเด้
ด้านไหนอ่ะ
ร้านขายของแบบแล้วน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เซากันเด้อยู่หั่น
เป็นไงขายดีเนี่ยบ่
ไรบางวัน อะไร บ่ได้เซาตีนเซามืออีกเดียว
บ่
ค่าไหลแต่บางวัน
ลองสิฟังดู
ลูกค้านี่
เป็นเผ็ดแท้
สามมื้อมีสามคน
บ่เผ็ดดอก
เออ ใช่ไหม
มันจืดหน่อยนึง มันมีแต่เผ็ดไหม
เออลืมบอกว่าผู้หมวยเรากินเผ็ดบ่ได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ดูดให้แล้วติ
แต่ว่าแซ่บแซ่บอยู่ได้ไหมแอน
เราได้กินบ่ล่ะ
ดู
ตะกี้ตำฮงนี่ให้ผู้เฒ่าดูดให้เด้
เฮ้ย
บ่ไม่ว่าถ้าดูดให้เรากินบ่ล่ะความหมาย
เราขี้เดียจ
เขาก็จะบอกตัวเนาะ
ดูใส่จานไปกองไปพุ่นๆโอ้ย กำลังพอดีว่าเผ็ดอะจี
โอ้มาป่วยเถอะเนาะเว้ย
กินแล้วแล้ว
กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ก็ต้องกินค่ะ กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้กินแล้ว
ซ้ำนี่แล้วดิ เดี๋ยวเราตำหุ่งให้กิน
ไม่ต้อง สิตำเอง
ค่ะตัว ลองเบิ่งก็สิได้ฮู้ว่าเป็นหยังคือยอดขายหน่อย
โอเคโอเค
สิได้ฮู้ความ
ว่ากูสั้น
ตอนนี้แนวกินเฮากันแล้วแล้วนะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งหน้าตาแนวกินกัน
บ่มี
ตอนนี้ให้สบตไป ย่างปลา สู้มือเพิ่นเงียบเด้มันแต่งตัวเพิ่นเงียบเด้อมื้อนี้มันหมายองมาวะ เพื่อน เพิ่นว่าเพิ่นมาหาหมู่เพิ่นได้แต่งตัว นั่นมาเลย
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
เอาแบบใด
เอากับหมูเจ้าตัวเฮ็ดดีเอาแบบใดจัง
โอ้ย ขายได้เด้เนี่ย
เห็นบ่
แซ่บกินได้
เอาแบบคนรู้จักคนกันเอง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเลยแซ่บเลย
บ่แบบเอาแบบคนกันเองได้ไหม
กันเองเลยบ่ อย่าวางไก่ขกไก่มันอีกจักเทียเด้อเอามันยับออกจากพวกเคียงปรุงเคียงยังเอามันหนี เนี่ยไปอยู่ไก่เย้าอยู่นอกกินเขาปะนั่นนั่งอยู่ซื่อเนี่ย ซัดเขาเพื่อหวานจ้อยหัวกามหมดน่ะ ผงชูรสอ่ะ แต่ย้อนว่ามือแรกได้ 3,000 หรอไหม
เป็นห่วงเป็นใยหยัง
เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยพี่เป็นให้น้อง
ว่าบ่ค่อยได้ขายดิ
เหมือนเพิ่นสิได้มีโอกาสได้พอร้านใหม่ๆแน่นะ
โอ้เป็นห่วงเป็นใยลูกค้า
แม่น
โอ้ยนึกว่าเป็นห่วงเป็นใยแม่ค้าได้สิครับ
โอ้ยเขาหาอยู่ได้เองง่ายหอยปานนี้แล้ว นี่ ผู้เฒ่าปัญหายาก
ไปเติมน้ำได้ไหม
เอา
เริ่มจุนแล้วอยู่
ยังไม่ชิมเลยอิ่มเพราะไหวใช่
ไม่ชิม เอาหางไหมนะ
โอ้ซิมเจียวพะนะ
เออซิมเจล
อู้อู้อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้สุดยอด
อุ้ย
เอ้ยเก่งแจ๋ว
ใส่แรงงานค่ะ ของแท้อีก
เดี๋ยวไปบังกล้อง
เห็นแล้วผู้สิแบกเขาขึ้นเราซอย สอนพ่อกันบ่ล่ะ สอนลายอยู่จ้ะ อ๋อแหละสอน บอลมานั่ง
ข้างนอกเลย
อ้วนมา
ไม่ได้แหวงปลามาดิ ฮัลโหล เอ้าหนูโทรออกสิ sorry sorry จ้าจ้า ไปกดโทรออกหาเขา